สวัสดีค่ะทุกคนมีใครคิดถึงมั่ง วันนี้นะคะพกทุนมา สองพัน นะคะ มาเล่นเกมในดวงใจสาวถ้ำนั่นเองนะ ซื้อไปเลยนะคะ ทุ่มทุนมากวันนี้ เบทละ สี่สิบ บาทนะคะ พก สองพัน ก็ซื้อ สองพัน เลย บะมีขาดบะมีเหลือเลย มา มาลุ้นนะคะ ถ้า สองพัน นี้ได้กำไรกะเฮาก็จะได้ไปต่อ แต่ถ้าขาดทุนกะ บ้านไผ่บ้านมันนะคะ โอ้โห มาทรงนี้คือแบบรู้เลยว่า บัลลอดอะ โอ้ยเสียดายไว้ อ่าเจได้อยู่ เคได้แน่นอน อ่าเคได้นะคะ ได้อย่างอีก โอ้โห คือทำใจเลย เผื่อใจเลย ถ้าแบบนี้คือเผื่อใจเลย บัลลอด มาเงี่ยงสามตัว เงี่ยงมาเห็นตัวหนึ่งแล้ว เอารอบนี้ รอบนี้ แค่เธอลงไหม หมดสิ จะพูดว่ารักเธอ เอารอบสุดท้าย สองพันห้าร้อยสามเว้ย เฮ้ย ได้เฉย เกือบตาย แต่กี้ปอจะให้ ดีนะยังช่วยชีวิตอยู่ สรุปคุณได้ไปต่อนะคะ มา ได้ไปต่อกับไปต่อนะคะ เอาจะได้ดี เห็นสักรอบบดีบอก หรือว่าพอแล้ว เห็นสักรอบกันแล้วกัน แค่ค้านหมุนเนาะ ไปค่ะ เนี่ยทุ่มทุนเพื่อทุกๆคนอย่างมากเลยนะคะ แต่ก็ยังดี ได้กำไรมาแล้ว เนี่ย พันห้าเนาะ เฮ้ย รอบแรก รอบแรก หนึ่งพันมาแล้วเว้ย เออ เจแน่นอน เคได้ เคได้ชัวร์ พันสองได้ทุนคืนแล้วนะคะ ได้ทุนคืนแล้วนะทุกคน สามร้อยคืนกำไรเฮาแล้วนะคะ เหลือหมุนเห็นตั้งเก้ารอบ ถ้าเก้ารอบได้เห็นนี่คือแบบนะ อ้าว เอา เฮ้ย กินหัวละ อาการนี้คือแบบกินหัวละ โอ้โห โอ้โห แม่ย้อย เฮ้ย ได้แค่นี้จริงเหรอ ได้แค่พันหนึ่งจริงเหรอ อย่างนี้ต้องเอาคืนนะ โอ้โห โคตรเซ็งเลย มีสิบรอบ ได้รอบเดียว แตกสองรอบอะ แตกสองรอบ เห็นแปดรอบบาแตกงงมาก อ่ะ ลองซื้อห้าร้อยพอนะคะ ลองพอเจิงมันก่อนว่ามันจะเป็นอะไรอย่างจะได้เนาะ ลองพอก่อน รอบแรกดักเซฟ ปั่นไปเหี่ยวอะ อ่ะ เคได้อยู่เฮ้ย โอ้โห ถ้าต่อเนื่องนี่คือแบบ เยอะ คิว เอ้า คิวกลับมาได้เหรอ จบข่าวค่ะ ทรงนี้ มึงอย่าบอกนะว่าซื้อห้าร้อยแล้วได้ร้อยสามสิบหกบาทให้นะ บอกไว้ก่อน ถ้าซื้อมากกว่านี้ให้มีให้อ่ะ เอ้า ได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ย ร้อยแปดสิบนะคะ สองรอบสุดท้ายคือหมดสิทธิ์ละ ได้สามร้อยแต่อีละ เอ้า รอบสุดท้ายมา ต่อเนื่อง J I K K โอ้โห ไวขนาดนี้เยอะแน่นอน สามร้อยหกสิบแปดบาท เห็นร้อยหนึ่ง ได้อย่างอีก โอ้โห แปดร้อยสามสิบเก้า โอ้ มันจี้กำกำเด้อรอบสุดท้าย แตกหนักรอบสุดท้าย ห้าร้อย ได้ทุนคืนเลย ได้กำไรมา สามร้อย นิดๆหน่อยๆ พอละกะ เล่นต่อก็ถ้าจะ บ่ไหวเนาะ เล่นต่อกับมดแน่นอน เดี๋ยวมันจะดูดคืนนะคะ เค ได้กำไรกับหอมปากหอมคอนิดๆหน่อยๆ ก็ถือว่ายังดีกว่าขาดทุนนะ ไปแล้วดีกว่านะคะ สำหรับคลิปหน้าน้องกระจังจะมารีวิวเกมไหนก็กดติดตามกันไว้ตัวนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ